น้องแหมมนะคะฉันน้องแหม่มเป็นหลานของพ่อใหญศักด์เมืองศรีและพ่อใหวานนอนทุง่งฝากเพื่อนๆพี่อเอฟซกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องพ่อหวานต้นทุ่นเลยนะคะขอบคุณค่ะอย่าลืมน้องแหม่มนะคะค่ะ All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is so that I can. Surrender to you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest and I.